อ่าให้เอื้อยเพิ่นมาอยู่นำ
แม่นแบบว่าเขาไล่ไปอยู่แล้วบ่จักสิไปอยู่ไสไปหาขอหลายหม้องหลายบ่อนก็มันเขาก็บ่ให้อยู่หนึ่งมาก็เจ้าของก็บ่เห็นเจ้าของเขาแน่หั้นนะ
อ
แต่ก็บ่มีทางเลือกก็เลยให้มาปลุกอยู่ชั่วคราวซุมซามหาหม้องอยู่ได้แบบขออยู่นำรั้วนำสวนเขาหั้นนะ
ืม เอาผู้หญิงซ้ำเนาะ
แม่นคิดอีตนคิดใช้ตัวเองบ่มีแต่กี้หั้นนะคิดใช้ชีวิตตัวเองแต่กี้
เออ แบบ สไตล์เอื้อยจิตเลยเนาะอันหาต่างแต่ว่าผู้น้อยนี่เราเป็นผู้ชายเนาะ
แม่น แม่น
อันนั้นหาลูกสาวเอื้อยแม่นบ่
งาน
เออบัดนี้หันทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกผู้เดียวบ่
อืม
แม่นเฮ็ดเวียกผู้เดียว
ผัวเพิ่นเด้ซะเอื้อยจิต
ผัวเพิ่นหั้นหย่ากันแล้วปะกันแล้วได้ประมาณสามปีสามปีปลายแล้ว
อื
แยก
ม
เออคันสิว่าแล้วคล้ายๆหัวอกเดียวกันเนาะ
ทางกัน แม่น
เออเป็นแม่ฮ้างเลี้ยงลูกสองคือกัน
แม่นเลา
อ้าวพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมาก็หน้าเหยาะเลยเนาะโดยก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะเอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ทางแม่น้องดิงพี่น้องเนาะอ่ะหรือว่าไอ้จิตหั้นแหละพี่น้องเอ้ยได้โทรหาสาวมุกดาเนาะโทรแต่อาทิตย์ก่อนพู้นแหละพี่น้องเนาะอยากให้สาวมุกดาอ่ามาเบิ่งอีกหนึ่งเคสเนาะพี่น้องเนาะคือข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อพี่น้องเอ้ยคือทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็เห็นเพิ่นว่าเป็นคนบ้านเดียวกับลาวก็เคยคิดเห็นตอนที่ว่าลาวบ่มีหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วบัดนี้เลารู้ตนเพิ่นก็เลยติดต่อทางสาวมุกดามาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงอาทิตย์หลังกี้นี่ก็คือแม่นสาวมุกดาบ่ได้มาเนาะแล้วก็บวกกับทางเอื้อยเลาก็บ่ค่อยอยู่เลาไปงานพี่น้องเอ้ยจนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเนาะที่แรกว่าสิลงมาเมื่อวานนี้แต่ว่าฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยทางอาจิตเพิ่นโทรมาอีกพี่น้องเนาะโอ้ยสาวมุกดาเอ้ยว่าซั่นเนาะอ่ะคนที่เคยบอกว่าให้สาวมุกดาไปเบิ่งหรือว่าไปถ่ายทำหั้นคือตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่นำข่อยแล้วเด้อว่าซั่นเนาะเพราะว่าทางเอื้อยลาวนี่อ่าบ่มีบ่อนอยู่อาศัยหั้นนะพี่น้องเนาะก็จักสิว่าใดๆมีอ่าเลาบ่มีผัวพี่น้องเนาะลูกสองคนว่าซั่นเห็นว่ามาขออยู่นำเอื้อยจิตชั่วคราวหลังจากอ่าขอให้มันวิดผ่านหน้าฝนไปแต่ว่าเรื่องราวก็ยังบ่ได้อ่าบ่ทันได้รู้ปานใดดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าลมกันพอคร่าวก็เลยมื้อนี้ทางสาวมุกดาอ่าพากันลงมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวทางสาวมุกดาสิเข้าไปหาทางเอื้อยจิตก่อนพี่น้องเนาะบวกกับมื้อนี้วันอาทิตย์และทางเอื้อยลาวก็บ่ได้ไปงานว่าซั่นอ่าก็เลยพากันมามื้อนี้เมื่อวานนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ มาบ่ได้วานนี่เนาะ โดยปะเดี๋ยว พากพี่พากน้องค่ะมาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้คือเก่าเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปจังใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันพี่น้องเอ้ยโดย อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เราว่าขอมาอยู่บัดนี้มาปลุก กระท่อมอยู่พี่บ่อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจังใดเด้อันนี้พอ มี หม้อแกง โอ้มีเครื่องมีของที่อยู่บ่นอนพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดี๋ยวเข้าไปถามมันก่อนทางจิตเนาะ ก็นัดกันหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่า ทางเอื้อยเราก็ไปเฮ็ดงานก็มันบ่บ่ประสบกันจักเทื่อนะพี่น้องพอดีถึงมื้อนี้วันอาทิตย์โอ้ป้าสบายดีป้าลุงเด้ลูก สบายดีสบายดีป้าลุงเด้ลูกบักละสบายดีนบมือติลูกนบมือ เอออ๋อน้องดิงได้หมู่ใหม่ตัวนี้เห็นบ่ล่ะอ้าซื้อหยังลูกจะซื้อหยัง
ลุงไกรซ้อนกับ
น้องแบงค์โอ้ โอ้โอ้โอ้ ผู้ผู้สาวเฮาอีหล่ะโอ้มาวันนี้คือผู้งามใช่ปะ เด้อป้าเฮ็ดหยังนี่ฮะ
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
โอ้คือมาประสบเด้อพาข่าวแท้เฮานี่สาวไล
โอ้ว่าเอากุญแจรถพันดูเอาเมียนมันเฮียเลย
เนาะ คนบุญมีเด้อแม่นะ <laughs> เด้อเด้อค่ะมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องมันยังคือกระลุกกุกกัวแท้นี่
คนบุญมี
ป้าโธ่สบายดีเด้อสองหญิงเนาะคนงามพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ป้า เมียงอันนี้
แกงหน่อไม้
ป้าโธ่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
โดยโดยโดย
คักแน่แท้นี่
ของธรรมชาติของธรรมชาติ
ได้เห็ดปวกเห็ดเปิ้มาแต่ไสอันนี้
ไปหาเด้เช้าดีเด้
ไปหาหาหน่อไม้มื้อเช้าได้ได้
โอ้ แสดงว่าพ่อของแซ่บได้ใส่เนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาจิตกะแต่ โดนเนาะนัดกันมื้อนั้นว่าสิมาแล้วรถฝนตกบ่ได้มาซ้ำพี่น้องก็เลยมื้อนี้เนาะ โอ้น้องดิงก็ได้หมู่ใหม่ในตัวนี้แม่นบ่ เออ <laughs> สบายดีป่ะลุงในล่ะ เด้ออืม อันนี้เฮ็ดหยังซะนี่
ตำบักหุ่ง
ว้าว มืดคืออยู่พี่น้องใช้เบิ่ง โอ้มีมะกอกอีก
มีแล้ว
ป้ามะกอกมาใส่นี่
เขาใช้ตู้แช่ไว้เด้
อ
ซื้อืมาซื้อเก็บมาแล้วก็ซื้อแหน่มาแช่ไว้
ม บ่
กินกุ้ม
โอ้ยันหัวปีท้ายปีเลยเนาะจะฮอดฤดู <laughs> เด้อเด้อ
แม่น จนฮอดฤดูมัน
อ๋อ
มังหุ่งกับมังหุ่งเขาเองเด้
อืม
คุกประแดกคนนี้
เลย ว่าแม่นอันเอื้อยผู้นี้บ่ที่เอื้อยจิตโทรหาน้อง
โดย
เกือบไปแล้ว
บ่มันบ่ได้แน่นได้นี่ค่ะมันอัดบ่ได้
โจมได้นี่ฮะ
เออ
ใส่บ่ตอนปลาแดก
เออเออเออเอามานี่เฮ็ดเฮ็ดได้ได้จะว่าได้ได้มาอยู่พี่สามารถอยู่พี่บ่หรือเพิ่นมาเล่นนี่นะ
เพิ่นมาอยู่นี่เด้เพิ่นในตู้เพิ่นทางหน้าเด้เพราะว่าบ่มีหม้องอยู่แบบนี้น่ะนะเพิ่นได้
เอ้าคิดว่าร้านขายเครื่องไอจิตบ่แม่นบ่
บ่แม่นแล
โอ้คิด้ว่าเปิดร้านใหม่บ่
ว บ่แม่น
โอ้เอ้าเอื้อยเพิ่นย้ายมาอยู่พี่แล้วบ่เอื้อย
โดยเพิ่นมาอยู่พี่เด้
โอ้
บ่มีหม้องอยู่บ่อนเพิ่นให้อยู่น่ะเขาให้ออกเด้แบบว่าอืมปลาแดกก็แซ่บเนาะ
โอ้ย
แม่เขากินน้ำด้วยแม่ตำหู
เออเออเออ
เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นหันแยกทางกันพ่อก็ไปเอาเมียใหม่แม่ก็เอาผัวใหม่แต่ทางไผทางมันดินตัวนั้นน่ะเป็นดินมูลแล้วบัดนี้อ้ายกับน้องเขาหันเขาอยากขายเขาบ่ให้อยู่บัดนี้ค่ะ
อืม โอ้เอื้อยนี่อยู่ดิดมูลบ่เอื้อยโอ้อืมๆเดี๋ยวขอทราบชื่อก่อนชื่อหยังก็เอื้อย
อ่ะสบายดีเด้อทางนี้
สื่อเหลือง
ฮะ
สื่อเหลือง
เด้อ
บายดี
เอื้อยเหลือง
สบายดี
โอ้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 บัดนี้ก็เลยมาขอเพิ่งไอ้จิตอยู่บัดนี้
แม่
อืมคนบ้านเดียวกันบ่ไอ้จิต
คนบ้านเดียว
อืมพี่น้องเดียวกันอีกบ่
บ่บ่แม่นพี่น้องเดียว
ขนาดตาไข่เดียวกันเด้อเนาะ
แบบว่าข้อยรู้จักเลาแต่โดนๆน่ะแบบว่า
อืมอืม
ว่าไงสายขายหน่อไม้นำกันแต่กี้
โอ้สายสู้ชีวิตคือกัน
แม่น
เออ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 
ขายหน่อไม้
ละละ
อย่าดื้อลูก
โอ้ บัดนี้พอรู้จักแบบนี้ก็เลยอ่าให้เอื้อยเพิ่นมาอยู่นำ
แม่นแบบว่าเขาไล่ไปอยู่แล้วมันจักสิไปอยู่ไสไปหาขอหลายหม้องหลายบ่อนก็มันเขาก็บ่ให้อยู่หนึ่งมาก็เจ้าของก็บ่เห็นเจ้าของเขาแน่นะ
อ
แต่ก็บ่มีทางเลือกก็เลยให้มาปลูกอยู่ชั่วคราวซึมซามหาหม้องอยู่ได้แบบขออยู่นำรั้วนำสวนเขาหั้นนะ
ืม เอาผู้หญิงซ้ำเนาะ
แม่นคิดอีตนคิดใช้ตัวเองบ่มีแต่กี้หั้นนะ
เออ
คิดใช้ชีวิตตัวเองแต่กี้
แบบ สไตล์ไอ้จิตเลยเนาะอันหาต่างแต่ว่าผู้น้อยนี่เราเป็นผู้ชายเนาะ
แม่น แม่น
อันนั้นหาลูกสาวเอื้อยแม่นบ่
แม่น
โอ้ชื่อหยังน้องล่ะ
สบายดีไหมพริกชื่อน้ำพริก
โอ้เพชรบ่
พริก
<laughs> เออ
ยังเฮียนอยู่บ่
ออกเลย
โอ
อืมเฮียน
แม่
้
ฮอดไสแหละ
บ่มีเงินส่งเรียนฮอดมหนึ่ง
อื
อื
ม
ม
มาอยู่จักมื้อแล้วนี่
แต่มื้อฝนตกพู้นแหล้วมื้อมื้อใดก็ลืมเลย
<laughs> แต่มื้อฝนตก
เมื่อวานนี่บ่
จักมื้อใดมื้อใดก็
ก่อน
มื้อซืนนั่นเนาะ
ฝนตก
ก่อนมื้อมื้อฝนตกมื้อหนึ่งหั้นนะ
มื้อซืนนั่นเนาะวันศุกร์อะ
ฝนตกสองมื้อเด้
เออมื้อซืนนั่นแม่นมื้อที่ว่าอันมื้อเฮานัดกับไอ้จิตเฮาว่าสิเข้ามาหั่นบ่
โดยโดยโดย
เออ
อืมตอนนี้กำลังเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เนาะ
แม่น
พากันกินข้าวกินน้ำ
กินกันนี่แหละมาเฮือนข้อยบ่กินข้าวบ่ได้ใด
อืม
อ้าวคือว่า
มันเป็นสเต็ป
อืม
จั่งซั้นนะ
เด้
เป็นสเต็ป <laughs> เอ้ยมาหาไอ้จิตแล้วบ่ต้องห่วงนะพี่น้อง
<laughs>
บ่ต้องห่วง
เอ้ยเนาะ
เออ
เออสายตัน
เหงาเลย
เออ
โอ้ผู้พี่น้องเอ้ย
คือสิม่วนแล้วไอ้จิตก็มีหมู่แล้วบัดนี้เนาะ
อ่ามื้อนี้ก็ต่างต่างนัดกับเอื้อยจิตนำพี่น้องเนาะที่แรกทางเอื้อยเราก็ว่าสิไปเวียกเนาะพอดีประสบว่าทางสาวมุกดาจะเข้ามาเพราะว่าทางเอื้อยเราหยุดมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะก็เลยอ่าเราก็เลยอยู่ก่อนหั้นนะพี่น้อง
แม่น โดย
มาถามไถ่ความเป็นอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็โทรหาก็หลายมื้อแล้วล่ะ
ถามไทยก็ยังทุกข์คือเก่าต่อแต่บ่คือเก่ามีเงินอยู่สู้ชีวิตคือเก่า
เออ <laughs> สายสู้คือเก่าบ่
สายสู้คือเก่า
เอ
ดีแล้ว
ต่อแต่
อ
ดีแล้ว
ว่ายังมีเงินอยู่
ความบ่สู้ก็คือว่าเอาแหละเนาะ
เออๆๆ
แม่น
ไปสิเลี้ยงเฮาตลอด
ก็ ยังคาอยู่ดอกเออจิตเนาะเรายังว่ามีบ่อนพักบ่อนพิงเนาะยังพอได้แต่ว่าเออ
แม่นพ้นบ่ได้ตกห้ำหัวเดี๋ยวนี้ใครแน่
เออ
ใครกว่าแต่กี้เนาะป๊า
มาตามมาเด้อ
มารีวิวเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ให้พี่น้องเอ้ยเนาะได้เพิ่นกินข้าวแล้วจังถาม
โธ่ พี่น้องเอ้ย
เอาบ่วงมาหน่อยไหมลูก
ทางเอื้อยเพิ่นรายละเอียดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม ประสบพอดีเลยนะพี่น้องเอ้ย
ทานเพิ่น
อัน
ทานเอ้ยจิต
มากะเนาะพี่น้องเอ้ยเครื่องปลูกของพังเพิ่นก็เต็มบัดนี้เนาะป๊าโธ่ต้นมะฮุ่งมะเฮือยสายตำนี่ก็บ่พลาดพี่น้องเอ้ยมาเต็มครบเต็มคาราเบลพู้อ่าใบกะเพงกะเพราสายอ่ามัก
เอาใส่จานลูก แม่น เอาข่าวใส่จาน
อันน่ะผัดกะเพราหมูพี่น้องเนาะ
ใหญ่ คือขึ้นมาใหญ่เนาะ
แม่นครับบ่แม่นดนนะชุมเจ้ามามันก็แนวนี้แล้ว
อืม
โดนโดนโดนเถอะ
เอาน่ะมาลูกเอาบ่วงมา
ข้าว
หยิบข้าวจกใส่จานลูก
ป๊าผู้พี่น้องเอ้ย
หลายอีหล
ตักให้เขาเด็กหน่อยกินในีเตียงนี่
ของกินของอยู่พุ่นสวดจานเต็มอัญญะอันโอ้
เบิดแต่ส่ำนี้
เด็กหน่อยอีดิ้งอีตุ้ยอี
ไปตักเอาอยู่หมอ
ตุ้ยก็อิว
เขียนหน่อไม้
อีตุ้ย
อ
สองถ้วยื
ก็อีเป้ง
ม
จวดหน่อยละเอากินกินกิน
คักแน่อีหลีพี่น้องเอ้ย
เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
มาได้กินน้ำกันได้อาจารย์มาจกข่าวเลยลูก
ข้าวเที่ยงบ่นี่จิ
ข้าวเช้า
เอาเศร้าแล้วบาดนี้
หั่นนะ
เมื่อวานนี่ห่างจน
กินสวยแฮะ
ปกติได้
ปกติบ่นี่
แม่น
เออ
ปกติก็บ่ายสองโมงพอแล้วเอาจารย์มาใส่ลูกชินละเคย
อืม สิ้นแล้วเนาะ
อืม
เคยกินข้าวเช้า
บอกกับเพิ่นคนสวยนะ
งามขึ้นได้จิตมาบัด
สิงามได้จังใด
อ้าวงามแท้
บ่ได้ท่าอีหยังคือเก่า
คือจังว่าหน้าซ้อหน้าใสขึ้นกว่าเก่าเนาะ
จะว่ามีอันความห่างไปจักดอก
โอ้โห
อ้าวกู
เราไปแต่เมื่อยเนาะ
โอ้ยแต่เมื่อยเลย
เอ้ยพี่น้องว่าดีใจบ่แม่นเลยเนาะ
เอาหยอกหยอกไอ้จิตเลย
บ่เป็นหยังมาพูดกันหยอกกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้
ตะเมื่อย อ่า
บ่ซีเรียสใด
แน่
ต่ออายุเพิ่นเอิ้นว่าใด
ลูกสาวก็เริ่มเบ่งเริ่มอวบขึ้นได้เนาะ
เออ เออเป็นสาว
อ่า
เดี๋ยว
เนาะพอ
เป็นสาว
ให้เด็กน้อยนี่เอา
มาบัดนี้
บัดนี้
สัตว์ได้พี่น้องน้องลิงนั่นก็ได้
เฒ่าแล้ว
เอาบ่วงเขา
อื
มันไม่ตุ้ยลูก
ม เอามายังคือบ่กินนำกันอยู่พี่
มันเหลือ
มันเหลือ
เด็กน้อยก็อย่ามัน
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาบ่วงนี่ลูกนะ
อาตีน้อยก็อยากกินน้ำหมูนะตีน้อยนะ
มานั่ง
อืม
เอาเข้ามาได้
อืม
อาตีน้อยก็ว่าอยากกินอยู่นี่เอา
อ่ะกินกิน
เอาอย่ากินกับยาแล้ว
กินแม่เอ้ยกินแม่กินแม่
เราเป็นเรื่องปกติได้แล้วนะ
อืม อืมอืม
เด้อแนวเพชรบ่มีก็มีเด้อสนวนเลยผู้กินเพชรบ่ได้นั่งนะแม่ลูกนั่งนะแม่
อ่ากิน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 
เลย
กินโลดกินโลดเอา
อ่ะ
เอากินน้ำกันได้บักหลายๆหนึ่งนี่
บ่พลาดซะพี่น้องเลยเนาะ จัดไปอ่ะเดี๋ยวพักเบรกก่อนซะพี่น้องเลยเดี๋ยวซีมมึงก่อนเนาะป้าเตอโมเมนต์ซีมเลยเนาะ
จัดไปอย่าให้เสีย แซ่บแน่นอน
อืมแซ่บเลยสิมือไอ้จิตเฮ็ด
ป้า
ในครัวเนาะ
หอมปลาแดกให้ห้อย <laughs>
อ้า ผู้ตาส้มตาหวาน
แกงแกง
มีเฮ็ดป่วยได้สาวนวลเอ้ย
บ่
ใส่เห็ดปวกน้ำบ่
เออ
ใส่เห็ดปวกอะแกงธรรมชาติบ้านเฮา
อ่า มาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเห็นแกงหน่อไม้กะ
เอาให้ทางเอื้อยๆเพิ่นกินข้าว
ตรงนี้อันตราย
ไผ
กิน
เดี๋ยวเบิ่ง
สิว่าอันตรายเนาะ
น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่าน้ำแดง
โอ้
อ่าเดี๋ยว
ครึ่ง
ร่วมกันอีกทีหนึงเนาะ
พักเบรกเดี๋ยวให้ อ่าเดี๋ยวกินข้าวแล้วสิมาร่วมกันอี
อันตรายตัวนี้ไปไว้มาซ่าตัวนี้น้อยเพชรเนาะ
บ่บ่ได้เพชรใด
กรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะโดย
ไปเพชรบ่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วอ่า
เปิดภาพมาก็นั่งได้พ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โดยเดี๋ยวมาต่อถามนำอาจิตก่อนคร่าวๆเนาะ
โดย
อ่าเรื่องที่ไปที่มาของเอื้อยเหลืองบ่หรือเอื้อยเรือง
เหลือง
เอื้อยเหลืองเนาะ
เดืองเดือง
เหลือง
เออ
สีเหลืองหั่นน่ะ
สีเหลือง <laughs> เออ
สีเหลือง <laughs> เอ้ยเดืองเนาะ อ่า
เออ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ
อืม
กันมันเป็นแบบจั่งซี้เนาะตอนทำอิฐเราก็อยู่เนาะอยู่อยู่ดินพ่อดินแม่ว่าเรือนมูลซะบ่แม่นว่าดินดินบ่แม่นของพ่อแม่เขาส่วนตัว
อืมอืม
อืม
แบบว่าเป็นเรือนมูลแบบว่าศัพท์ลาวเรานะแต่บัดนี้แหละอยู่มาก็หลายปีแล้วบัดนี้หลายปีแล้วบัดนี้พ่อแม่ก็แยกทางกันพ่อก็ไปเอาเมียใหม่แม่ก็ไปเอาผัวใหม่แล้วเหลือแต่ดินหั้นไว้บัดนี้แหละอยู่มาได้แต่โดนแล้วก็เพิ่นว่าเนาะบัดนี้แหละมาแล้วอ้ายเอื้อยน้องเขาอยากขายเขาอ้ายเอื้อยน้องเขาบ่ถูกบ่ต้องกันหั้นนะเขา
เออ โอ้ อืม บัดนี้อ่าขอถามอ้ายเอื้อน้องนี่แบบว่าอ้ายเอื้อน้องของเอื้อยเราเองบ่หรือว่าอ้ายเอื้อน้องของทั้งพ่อทั้งแม่
บ่ ทั้งพ่อทั้งแม่เขาพู้น
โอ้อืมอืมอืม
ทั้งพ่อทั้งแม่พู้นเขาเลยอยากขายบัดนี้เขาเลยให้ออกให้ย้ายบัดนี้ค่ะ
อืม
อืม
แล้วว่าบัดนี้บ่มีหม้องอยู่บัดนี้หนึ่งมาเราก็คนเคยรู้จักลึงกันว่าเพิ่นว่าแต่กี้เคยหาหน่อไม้หน่อตอกนำกันว่าเพิ่นว่านะเคยสู้ชีวิตมาหั้นนะผ่านมานะบัดนี้แล้วบ่มีหม้องอยู่บัดนี้ให้ออกมาออกยามฝนหั้นนะแล้วตัวเอง
อืม
อืม
แล้วคิดอีตน
หลานเด้เนาะแม่นบ่
หลานสิบ่หรือใด
ก็เป็นหลานแหล้วคันฮ้องในนามเขานี่เป็นหลาน
หลานเนาะคันว่าผู้อันญาติของพ่อเนาะ
แม่นญาติของพ่อเขาเป็นหลาน
โอ้ญาติทางพ่อ
แม่นเขาเป็นหลาน
อืมๆลูกเอื้อยลูกน้องว่าซั่นบ่
แม่นคันพ่อแม่แบบอันนี้น่ะแฮ่งอันนี้น่ะ
แม่น
อื
อืม
มอืมๆๆ
แล้วบัดนี้แหละเขาน่ะเป็นหลานแล้วบัดนี้แล้วคิดใส่ตัวเองแต่กี้บ่มีหั้นนะอยู่ตูบเรือนรั้วหั้นนะแล้วคิด
อืม
อืม
เห็นคิดคราวเราทุกข์แต่กี้บ่มีนะคิดใส่เบิดทุกอย่างหั้นแหละแล้วบัดนี้เขาก็มีลูกสาวคือกันกับเราบัดนี้หั้นนะ
อืมอืม โอ้
แล้วบัดนี้เลาบอกให้เราขออยู่แหน่เอื้อยว่าเซิมซามหาหม้องอยู่ได้
อืม โอ
อืมๆ
เซิม้ซามหาอยู่นำเขาขออยู่นำเขาแถวจักแถวใดแหล้วว่าเพิ่นว่าถ้าเขามีให้อยู่พู้นแหละ
อื
หม้องใดมันว่างหั้นนะ
ม
อืม
ไกลหลายก็บ่ได้แหล้วไปเฮ็ดไร่เฮ็ดการเด้บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิ้นหั้นนะเฮ็ดเวียกโรงงาน
โอ โอ้บัดนี้หั้นทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกผู้เดียวบ่
อืม
แม่นเฮ็ดเวียกผู้เดียว
ผัวเพิ่นเด้ซะเอื้อยจิต
ผัวเพิ่นหั้นหย่ากันแล้วปะกันแล้วได้ประมาณสามปีสามปีปลายแล้ว
อื
โอ
แยกทางกัน
ม้
คันสิว่าแล้วคล้ายๆหัวอกเดียวกันเนาะ
แม่น
เออเป็นแม่ฮ้างเลี้ยงลูกสองคือกัน
แม่นเลาหั้นเป็นแม่ฮ้างข้อยน่ะเป็นแม่หม้าย
เออแม่หม้ายเนาะ
อืม
ข้อยน่ะมันบ่มีโอกาสคืนมันตายแล้วเด้
เออ เออ
เสียชีวิตแล้วเนาะ
แม่น
เออๆ
อืมคือเรานี่เป็นแม่ฮ้าง
อืม
แม่นเลานี่เป็นแม่ฮ้าง
อืม แม่ฮ้าง
แม่น
อืมๆ
ก็คิดอีต้นแหละมามาปุ๊บก็ว่าซุข้อยก็บ่มีเนาะอิหยังก็มีแต่แนวมันรั่วเบิดแล้วก็อยู่ไปจั่งซั้นแหละเฮ็ดแนวใด
โอ
ป้ลุกซุข้อยก็หาพี่หาน้องซุข้อยระดมช่วย
โอ
ก็มันหั้น
อื้มแต่ว่าตอนนี้น่ะได้ปลุกให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
แบบดินไร่นาตากร้าเพิ่นก็บ่มีเลยบ่อ้ายกิ
อืม
บ่มีใด เขาเพิ่นว่าแบบคือกันกับข้อยหาซื้อข้าวป๋องข้าวโลกินนี่แหละ
อืม
อื
อืมหาเช้ากินค่ำเนาะ
ม
โอ้ บ่ได้แม่นแนวนั้น หาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ บ่ได้ฮอดค่ำ
โอ้
มันท่าบ่ได้ฮอดค่ำมันหิว
บ่
อืมๆๆ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
ถ้าเพิ่นหาได้ก็แม่นกินโลดนะว่าเพิ่นว่าหั้นนะ พวกเรามันบ่มีหาหน่อไม้หน่อตอกหั้นแหละ
อื
ก็มัน
มแต่ว่าทางเอื้อยเลาสิอยู่ฮอดมื้อใดก็ยังบ่รู้
ยังบ่รู้แหละก็ซำซามได้หม้องอยู่หั้นแหละ จักสิเฮ็ดแนวใด
โอ้มันนี่มันฝนตกนอนได้บ่หั้นน่ะ
คือว่าสิ มันก็นอนไปจั่งซั้นแหละ ได้บ่ได้ก็ก็ถามว่าเปียกอยู่หั้นแหละ เปียกบ่ก็ร้องถามอยู่เปียกหั้นเปียกก็มานอนอยู่เตียงพี้เด้อก็บอกว่าเพิ่นว่ามาอยู่พี้ว่าคันเปียก
โอ้ นอนนำหั้นเบิดสามคนเลยบ่
แม่นสามแม่ลูกเขา
โอ้เตียงก็เตียงน้อยซั้นเนาะ
ก็ยังดีมีดินเปล่าว่างให้เพิ่นอยู่ชั่วคราวเนาะอีจิตเนาะ
แม่น พอได้อยู่ชั่วคราว
อืม
ของเพิ่นบ่ได้มีหยังเดะว่าพื้นว่าอิหยังก็บ่มีเดะว่าเพิ่นว่า
อืม
โอ
ข้าว้น้ำซ้ำปลาก็ยังได้กินนำข้อยอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็รถรางเพิ่นก็ดาวน์เนาะ ดาวน์พอได้ขี่หั้นแหละ บ่มีรถผัดตัดตีนตัดมือตัวเองได้หาไปหาอยู่หากินบ่ได้
อืม อืม
อืมก็ไปยากไป
เออ
ไปยากแม่น
ลำบาก
แล้วก็จำเป็นได้ดาวน์รถ
อืม
แล้วก็ค่าแต่ละเดือนก็ให้ค่ารถแหน่ เหลือก็บ่หลายบ่ คือจะรู้แหละว่าถามว่าเหลือบ่มันก็บ่เหลือแหละ
อืม
มันก็ดึงไปดึงมาหั้นแหละ
อือๆๆแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ค่ารถก็งวดให้งวดบ่ให้ก็
บัด เงินอัน
จ่ายไปเรื่อยเรื่อย
เดือนบ้านเรามันผัดบ่ได้สูงเนาะคันคิดเป็น
อืม
แม่น
เงินไทยก็ห้าพันนี่ถือว่าบืนตายแล้วเนาะบ้านเราหั้นนะพี่น้อง
แม่นโอ้บ่ฮอดดอกบ้านเราห้าพันเดือนหนึ่งหั้น
เนาะ
อีหลีบ่ฮอด
สองล้านเนาะ
แม่น
สองล้านอยู่ประมาณเท่าใดสามพันปลายเนาะ
สามพันปลาย
สองล้านสองล้านปลายคันมีโอนะพี่น้อง
รถยังนั่นเราผ่อนเอารถเว็บจีนเนาะ
เด้รถเลา เด้รถเลา
อืม
ผ่อนต่อเขานะ
อืม
เอออืมๆๆ
แบบว่าผ่อนต่อมือสองเขา
อืม
อ๋อ
แบบว่าเขาซื้อมาแล้วเขาผ่อนบ่หมดแล้วเลาขอผ่อนต่อพอได้ไปเฮ็ดเวียก
อ
อื
ื
ม
ม
ผ่อนต่อค่างวดเขาเลย
เป็นมือสองเขาเนาะ
แม่นแม่น
อืมๆแต่เงินน่ะเงินเดือนเราก็พอกุ้มกินกุ้มอยู่อยู่บ่
ผ่อนต่อค่างวด ถามว่ากุ้มบ่ มันก็บ่กุ้มแหละ แต่ว่าจำเป็นว่าเพิ่นในกรณีที่เราบ่มีเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดก็อยู่ไปจั่งซั้นแหละ
อืม อืมโอ้เพิ่นก็คือจั่งว่าไล่ออกอันนั้นเลยเนาะ
อืม
บ่เพิ่นก็บอก บอกแต่โดนอยู่แต่ว่ามันหั้นบ่มีหม้องอยู่หั้นนะ ก็สิกไปสิก้มาเขาก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
โอ โอ
โอ้พี่น้องน่ะมีแนวจำเป็นอยากเฮ็ดบ่ในดินตอนนั้นน่ะ
้
ตัวนี้เราก็บ่เข้าใจนำเพิ่น เราก็บ่รู้ เพิ่นมีแต่ว่าให้ออก เราก็บ่เข้าใจตัวนี้ค่ะ
โอ
อื้ม
เออ
บ่เข้าใจนำเพิ่น
คันสิเว้าแล้วหนึ่งก็คือแบบว่าพ่อแม่เราได้แยกกันแล้วเนาะบัดนี้บวกกับเป็นดินมูลบัดนี้ผัดพ่อแม่เราบ่อยู่แล้วอยากเป็นแนวนี้เดะ
แยกกันแต่โดนแล้วเดะ มันก็เป็นแนวนี้แหละ
เออ
ๆยากเนาะ
ปกติมันมันก็ยาก
อืม
อืมมันบ่คือแบบดินพ่อดินแม่เราเนาะอืม
คำว่าเพาะ แม่นมันเป็นดินมูล เขาแยกกันก็หลายปีเลย
ดินมูลก็ตั้งแต่แม่ของแม่พ่ออีกแล้วเนาะเบิ่งนี่อืม
แม่นแต่ของแม่ของแม่พ่ออีก
อืม
อืมอื ม
อือๆ
มันแหละยาก
นั่นแหละมันเลยยากบัดนี้
มันยากมันบ่แม่นของเราหั้นนะ
อา อืม
คันเป็นของพ่อของแม่เราเองยังว่าเรามาปันกันคันบ่มีก็ว่าขายหั้นนะขายแล้วก็ไปซื้อเอาหม้องใหม่แต่มันบ่เราบ่มีสิทธิ์หยัง
อา
อือ
แต่แต่พ่อกับแม่เรายังบ่มีสิทธิ์หั้นนะของมันนี่นะ
แม่นแหละ อื ม
เขาอ้ายเอื้อยน้องกันเอง
โอ้พี่น้อง
ก็เบิ่งตัวจริงนี่แหละสิเฮ็ดจั่งใดเขาให้บ่ให้อยู่ก็จำเป็นแหละ
อืม ก็เลยมาขออาศัยอ้ายจิตอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าจักสิอยู่ฮอดมื้อใดก็ยังบ่รู้เนาะจน
แม่น โดยโดย
สามว่าซอกมาหาได้
แม่น
เนาะก็ขาดไปเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
ขาดอิหยังก็บ่มีว่าพูดว่าข้อยก็บ่ได้มีก็ไม้ตอกขอกตาลนี่ก็พ่อตู้ได้แก่มาให้นะ
อื
อืม
ม
พ่อข้อยเองมาลอกตอกแตกแถวนี้จึงได้ส่ำนี้ค่ะ
อืมอันแม่นไผสะมุงให้เลานี่นะอ้ายจิต
เอ้าเขานั่นอีพ่อเขาอ้ายเอื้อยน้องซุข้อยนี่แหล้วเพิ่นหาเขาในบ้านแห้น่
โอ หาเพิ่นมามุงให้
ในบ้านก็สองคนเขามาช่วย
อืมแต่ว่าเป็นเป็นครัวอิหยังที่กินนำเอื้อยจิตพี่บ่เฮ็ดอยู่
อืม
แม่น
พี่เนาะโอ้
เขาบ่มีเดะจ้ะ
กินนำกันว่าซั้นซะแม่นบ่
อืม
แม่นเขายังบ่มีเชิมซามเขามีข้อยก็บ่
อืม
อืม
มีคือกันมีปลาแดกก็กินปลาแดกหั้นแหละเฮ็ดแนวใด
อืม
ข้อยก็ส่ำท่าแรงข้อยนี่แหละข้อยก็
อืมเรายังว่าบ่มียังว่าเรามีฐานหลักแบบมีเรือนมีอันนี้อยู่มีครัวมีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น แม่นเรายังไค
อันนี้เพิ่นพัด
อืม
สิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะส่ำว่ามานับหนึ่งใหม่อีกแล้วเนาะ
แม่นนับหนึ่งใหม่
อืม
อ้าวหม้อแหกแต่กระโปะก็บ่มี
เอาบัดอยู่ในเรือนหลังนั้นได้ไส
อัน อยู่ในเรือนหลังนั้นส่วนหลายเขาก็ซื้อหมี่มากินเขาเขากินข้าวโรงงานนะพวกนี้เขากินข้าวโรงงาน
อืม
ไปโรงงานแล้วกินข้าวอยู่โรงงานมา
อ๋อ
ลูกก็กินหมี่กินหยังก็ซื้อข้าวว่าพู้นว่า
อืม
ข้าวป๋องข้าวโลหั้นนะ
อืม
เขาก็นึ่งอยู่ในเตาเขาก็เท่านั้นแล้วเขาก็บ่พื้นว่ามันบ่มีหยังจั่งซี้ก็ส่ำนั้น
แล้วคนอ่าแบบทางเอื้อยเลาก็แบบไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้ทางลูกก็แบบ
ค่ำจั่งได้เห็นเรือน
บ่ค่อยเป็นพะแลงพะงายคือเรานะเนาะแบบว่ามีหยังแล้วก็กินไปเนาะแต่ละลูกเต้าแต่ละคนหั้นนะพี่น้องพังว่าอืมอือๆก็เรื่องราวก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะคุยกับไอ้จิตตั้งแต่ที่หลังแล้วล่ะเนาะบวกกับทางเอื้อยลาวอันนี่แน่พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดเวียกนำแน่ก็เลยบ่มีเวลาเนาะ
แม่นแม่น แม่น โดย โดย
เออจน
อืม
นี่แหละมีเวลาจนว่า <laughs> จนได้ย้ายมาพี่เนาะ
อ่า มื้อใดหยุด มื้อมื้อวันหยังซะ
วันอาทิตย์นี่คือมื้อนี้หั้นหยุดบางอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดบางอาทิตย์เจ้าก็ต้องไปโอเดะโอก็ได้แสนปลายเดะก็พอได้ซื้อกินเดะ
อืม
เออเพราะว่า
เจ้าบ่ไปก็บ่ได้
อืม
เขาเจ้าให้พิเศษแน่เนาะวันอาทิตย์เนาะ
ให้พิเศษแสนปลายเดะ
อืม ๆ ๆ
แสนห้าแสนหกนี่แหละเจ้าต้องได้ไป
อืม อืม
คันอาทิตย์ใดมีโอเจ้าต้องได้ไป
อืมๆอ่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องราวของทางเอื้อยเพิ่นก็มีแต่ว่าเดี๋ยวเราจบคลิปเอื้อยจิตแล้วเราสิเข้าไปถามทางเอื้อยเพิ่นลองเบิ่งเนาะว่า
แม่นถาม
โดยโดย
เป็น
ที่ไปที่มาเนาะ
จั่งใดมาจั่งใดอันนี้ก็เลยมาถามทางเอื้อยจิตก่อนเพราะว่าทางเอื้อยจิตเอื้อยจิตเพิ่นติดต่อเมื่อพี่น้องเอ้ยก็หลายเทื่อแล้วลมกันเนาะจิตเนาะแต่ว่าบ่พอสิได้มานะพี่น้องเอ้ยบัดพอมื้อว่างผัดทางเอื้อยเลาบ่ว่างเนาะบัดเลาบัดไปเวียกหั้น
โดย แม่นเราต้องได้ไปเฮ็ดเวียกเดะ
อืมเฮ็ดเวียกคือเว้าหั้นแหละ
นะพี่น้องเอ้ย มันก็ยากแน่เพราะว่าทางเอื้อยเลาก็เป็นคนนั่น
หากินหาอยู่
อ่าเป็นอิหยังคนเฮ็ดเวียกในโรงงานเนาะ
แม่น
มันเวลามันบ่ค่อยอิสระนะพี่น้องเอ้ย
ขาดเขาก็ไล่ออก
อื
ขาดแม้จักสองสามมื้อซ้อนนี่เขา
ม
แม่
ให้ออกโลดแหล้ว
โอ
แม่นแท้อยู่ในโร้งงานนะ
เจ้าบ่ไปโอนี่ ขาดแม้สองสามเทื่อโอ เขาก็ไล่ออกโลดแหละ
อืม
อืม
ลำบากเนาะ
แม่น
ไปเฮ็ดอ่าโรงงาน
แล้วทางอาจิตเฮาได้ซะเป็นจั่งใดช่วงนี้นะโอเคอยู่บ่หรือจั่งใด
โอ้ยบ่อยากปานใดแหละ หาไปเรื่อยเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
บ่ว่ามันเป็นช่วงเข้าพรรษาแหน่ก็บ่ได้มีงานมีเงินอิหยัง
อ
คันมีงานก็พอื
อืม
ม
ได้ไป พอได้กินได้อยากนำลูกหั้นแหละ
อืม
ช่วงนี้ก็จุกบ่ได้เฮ็ดหยัง
จบ <laughs> ไปจั่งใดค่าเทอมค่าเรียนลูกเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรมีเบิดแล้วบ่หรือว่าแนวใด
โอ้ก็มีก็ตัวเก่าหั้นแหน่หั้นแหละ ตัวเก่าซื้อใหม่แหน่ก็ยังถามว่าครบบ่ก็ยังบ่ได้ครบ ตุ้ยนุ้ยยังบ่ได้ได้
อ
อืม
ื มคือว่าแหละเครื่องของอิหยังก็แพงเนาะเดะ
มันแพงอิหยังก็น้อยเดียวนั่นก็คือว่าพื้นหนิงๆก็ซื้อแต่สิ้นให้ก็เบิดห้าหกแสนแหละ ยังพอได้
อืม
อืม
บวกแนวใหม่อีก ว่าเพิ่นเกิบก็สามสี่แสนแหละ
แม่นแหละ
จักสิเฮ็ดแนวใด เกิบก็สิใส่คู่เดียวก็บ่เป็นแหละ
ระดับสองพู้นแหล้วเนาะ
ต้องเปลี่ยนเนาะ
สองคู่แม่นสองคู่แล้วต้อง
เปลี่ยน
อืม
บัตร
มีเกิบซบอีกคู่หนึ่งเป็นสาม
แม่นเพราะว่า
เพราะวันศุกร์เขาใส่เกิบซบ
หน้าฝนเด้เนาะ
แม่น
บ่หน้าฝนนำพี่น้องเอ้ยอืมตอนนี้ยังขาดหยังแหน่สาวเอ้ยจิตที่ว่าของน้องลิงเพิ่นที่ว่าเครื่องยังบ่ทันได้นะจ๊ะ
ข้อยซื้อให้เพิ่นน่ะเกิบตัวนั้นสีขาวเพิ่นว่าย้านมันเปื้อนเพิ่นบ่ใส่
โอ
อืม
้
อยากได้ไหมบัดนี้
แม่นเพิ่นบ่ใส่
โอ
ถ้าไปใส่ยามแล้ง
้
อืม
มันหน้าผลเนาะ
มันหน้าฝนมันเปื้อนแล้วเลาเสียดายเลาบ่ใส่บัดนี้ค่ะ
หน้าฝน ซักถูกขี้ตมก็มันจะออกแดงๆได้บัดนี้เนาะ
อืม โอ้ไปคนละสีแล้วแหละ
มันเป็นย้อมสีให้มันเลยนั่นแหละสีขาวเด้อ
อืม
เออพอมันเป็นสีขาวโลดเลยเนาะ
แม่น
อืม
สิ้นน่ะข้อยซื้อให้เพิ่นแล้ว เสื้อข้อยนุ่งตัวเก่า
เพราะว่าทางน้องลิงนี่เพิ่นเข้ามได้ก็ปีนี้นะ
อืม
ม. สาม
โอ้เพราะว่าเครื่องเรียนหรือว่าแบบว่านี่ก็สิเป็นระเบียบกว่าน้องอยู่เนาะเพราะว่าทางน้องตุ้ยนุ้ยนี่ก็จำเป็นอยู่ค่ะก็คือสิบ่เท่าเอื้อยเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นขึ้นชั้นมแม่นบ่
เป็นระเบียบกว่า แม่น โดย
มเนาะอืม
โดย
น้องตุ้ยนุ้ยนี่ค่ะปใดคะ
ป. สอง
โอ้
หาเพิ่นน่ะนุ่งเครื่องเก่าเอื้อยหั้นแหละ นุ่ง
อืม
นุ่งแต่เก็บแต่เครื่องเก่าเอื้อยมาตลอด
อืมก็ยังดีเนาะ
ตั้งแต่เครื่องสาวไลซื้อให้แต่สามปีคืนหลังพู้น
ว้
อื
ตุ้ยนุ้ยค่ะ
า
ม
<laughs> ยังนุ่งอยู่ปีนี้ก็ยังนุ่งคือเก่า
เออ
เออ
ถือว่ายังใช้ได้อยู่
คือว่าได้แบบว่ามัน
แม่น
บ่มีก็พอตัวใดมันใช้ได้ก็ใช้ไปเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น ก็เราก็บ่พูดว่าบ่ได้อิหยังมากมายนำหั้นนะ
อืม
พู้นเรานุ่งได้เราก็นุ่งไปก็สมเราบ่มีหั้นแหละว่าพื้นว่าหั้นนะ
อืม เออ
สิว่าไปให้ซื้อใหม่คุปีคุปีก็มันก็เป็นไปบ่ได้แม่น
บ่ไหวเนาะ
บ่ไหวแล้วพี่น้อง
อืม
เรื่องเอื้อยนี่ได้ซื้อใหม่คุปี เพราะว่าเอื้อยเลา ปีนี้เลาใหญ่แรงเลานุ่งบ่ได้
อื
อืมเพิ่นเบ่งเด้เนาะ
ม
แม่น
อืม
เออเราก็อันน่ะอันต่างหลายอยู่เนาะเราอวบเราสูงเนาะมาบัดนี้เนาะ
แม่นเลาสูงจนส่ำกันกับข้อยแล้วบัดนี้แหละ เลาใหญ่แล้วมันนุ่งบ่ได้แล้วก็ได้ซื้อใหม่เบิดทุกอย่าง
อื
อืมอืมอืมแม่นหั้นแหละ
ม
เล็งๆได้ซื้อใหม่เบิด
เนาะ อืมต้นโตขยายใหญ่แล้วมันก็ใช้บ่ได้เสื้อเก่าต้องได้ซื้อใหม่
แม่น แม่น
ช่วงนี้มี YouTube เข้ามาหาอยู่บ่ซะเจ๊
บ่ได้มีแต่โดนโดนแล้วว่าสิเป็นปีแล้วบ่
อื
<laughs>
ม
หาก็เห็นเจ้านี่มา
บ่มีไผมาเนาะ
ว่า
<laughs> ตั้งแต่ถังสร้างแล้วบ่ได้มีใด
เออ แม่นแล้วเราก็บ่ได้มาหาอาจิตก็
เออ จนลืมเลยเด้อืม
จนลืมเนาะแต่โดน
จนลืมเลย
ถ้ามาก็มาแบบแบบงานแบบหยังแถวนี้จำเป็นแล้วก็เมือ
เออ
จะคิดบ่ข้อยปลูก
แม่
บ่ได้สู่เข้ามาแบะ
บักหุ่ง ขวบปีหนึ่งจนเป็นหมากจนใหญ่
เอฟ ซี ก็หลายคนอยู่นะไปหาน้องดิงดิงแหน่ว่าซั่นบอกค่ะ
เออ เออ
เออ
ตลอดคอมเมนต์หา
เออ
<laughs> เอฟ ซี ค่ะ
ใหญ่เป็นสาวแล้วลิงๆเดี๋ยวนี้ก็ยังแต่ตุ้ยนุ้ย
อ่า
พอดีมื้อนี้
เออ
ตุ้ยนุ้ยก็สูงแล้วได้ใหญ่แล้วยืดห่างแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็ เออแม่นอยู่
อืม
นี่แหละพี่น้องพอดีมาแล้วก็เออทางเอื้อยเราติดต่อมาก็เลยเข้ามาหามื้อนี้เนาะ
ใหญ่เป็นสาวเลยเนาะ อืม เอาจั่งใดก็สิเข้าไปถามทางเอื้อยเพิ่นเนาะรายละเอียดที่ไปที่มาอ่าทาง
โดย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 
ถามรายละเอียดเติมอีกเนาะ
เอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็ถามคร่าวๆจากอ่าทางเอจิตเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม โดย
โดย
อ่าเอาจั่งใดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
อันกินดีๆนี่
อ่ามื้อนี้ซื้ออันอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
ปึ้มกับชอมาให้สมุกขอบใจสมุกได้ไหมถูกยาเลย
เอออาจจะสั่งไปหมกมื้อนั้นน่ะเบิ่งดู
อืม
อันนี้ให้อันบ่ได้เข้าตลาดได้บอกทางอันสไลด์เพิ่นซื้อมาบ่ได้เข้าตลาดแล้วเพิ่นซื้อมาจากเป็นแบบนี้บ่ล่ะปึ้มแบบนี้บ่ที่เจ้าเขียนน่ะฮะ
ขอบใจเราเลยนะขอบคุณขอบคุณเรานะแม่
อืม
ขอบคุณ
แล้วขอบคุณ <laughs> เออพออยู่บ่สามหัวน่ะ
ได้อยู่สามมื้อ
สามหัว
มื้อละหัวตุ้ยหนุ่ยค่ะคือว่าละเด็กน้อยจักสิเฮ็ดแนวใด
ว่า นักวาดบ่ฮะ
แม่น
เอ
แต้มใส่เบิดแหละ
อ บอกให้เพิ่นน่ะซื้ออันซื้อปึ้มกับซอมาให้แหน่เด้อบ่ได้เข้าตลาดแล้วเพิ่นก็จัดมาให้สามหัวกับ
บ่พอเขียนบ่พอเขียนบ่พอเขียนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
กับซอ
เอาไปใส่ถุงจะไว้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 
อื ม
โอเค
โอเคค่ะเออๆ
บ่พอเขียนเด้อ บ่พอเขียนเด้ออย่ามันเบิดก่อนมื้ออื่นไปโรงเรียนจั่งเขียน
อืมอันว่า
แม่เงินเฮาเด้อเงินเฮาสิบเอ็ดพัน
โอเคโอเค
อืมจัดไปซั่นน่ะ
เจ้า
อ๋อ
เงินโฮมเงินโฮม
โอ้
สิบเอ็ดพัน
โดยโอ้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะป่าถ้าเดี๋ยวอันสิได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวทางอันสาวมุกดาสิขอตัวไปหาทางเอื้อยเลาก่อนเด้อจิตเด้อ
โดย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 
โดยอ่าขอมกขอบใจหลายๆสำหรับแกงหน่อไม้แซ่บๆแล้วก็ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ฝีมือคือเก่าพี่น้องบ่เคยเปลี่ยนเนาะ <laughs> ฝีมือ
โดย
แซ่บคือเก่า
อ่ะขอบใจหลายๆเลยอ่ะสบาย
โดยโดยอ่าสบายดีเด้อไอจิตเด้ออ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะก็สิลองเข้าไปถามไถ่ทางเอื้อยเรื่องเลาก่อนพี่น้องเนาะเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะอ้ายพี่น้องเอ้ยเบิ่งก็จักสิว่าแนวใดตาดูโตนเนาะเป็นอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะลูกสองคนนี่ก็เอาจั่งใดก็พิจารณาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สิประมาณนี้พี่น้องขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทาง เอฟ ซี สบายดี